สวัสดีครับ
ครับก็กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ
Investment 10 Minute นะครับกับช่วงที่บรรยากาศของตลาด
ครับ เริ่มดูดีขึ้นหน่อยนึง
เริ่มมีเขียวๆแล้ว
จากซึมๆมาหลายอาทิตย์แล้ว
นะครับ
ลงทุกอย่างตอนนี้ก็เริ่ม เห็นเขียวๆเห็นแสงแล้ว
เริ่มดูสดใสเห็นแสงลำไรนะครับนะ
เริ่มมีความตื่นเต้นในชีวิตขึ้นมาบ้าง
มันรู้สึกมีอะไรบ้างไหมมีอะไรให้มัน
มีอะไรบ้างที่ตื่นมารู้สึกว่าเงินงอกเงย
ว่าตัวไหนดีนะอะไรเงี้ยจากแต่ก่อนอาจจะแบบ
เออ เหนื่อยเนาะตื่นมาไม่อยากดู
ไม่อยากดูอะไรเงี้ยนะครับช่วงนี้ก็ คึกคักกันหน่อยนะครับแต่วันนี้
มีเรื่องตื่นเต้น
มีเรื่องที่ใกล้จะตื่นเต้น
อ๋อใครจะตื่นเต้น
ใกล้จะตื่นเต้นอีกไม่กี่วัน นะครับมันจะมีเรื่องให้ลุ้น
เรื่องอะไรพี่ตี
กันตื่นเต้น วันนี้มาดูกันดีกว่าครับเรื่องอะไรนะครับก็คือ ให้ดูอันหนึ่งอันนี้น่าตลกมากเลยผมเข้าเว็บ Settrade แล้วผมก็ไปเปิดดูไอ้
ครับ
consensus ไอ้ consensus ก็คือไอ้ตัวบทวิเคราะห์ว่าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าเขาออกบทวิเคราะห์มาหุ้นตัวนี้เป็นยังไงก็ไปเจออยู่ตัวนึงราคาตอนนี้นะครับอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าคนที่เป็นนักวิเคราะห์เนี่ยแต่ละเจ้าเนี่ยให้ราคาเป้าหมายไม่เท่ากัน
อ่า อ่า ครับ อ่าหุ้นตัวเดียวกันแต่ไม่เท่ากัน
จาก 9 หุ้นตัวเดียวกัน ก็มันก็ make sense เนาะมันจะไปเท่ากันเป๊ะได้ไงแต่ไอคนที่เขาให้ต่ำสุดอ่ะมันคือ35 บาท
เออ
แต่ไอคนที่เขาให้สูงสุดอ่ะ 65
มันคนละโลกกันเลยนะ
เฮ้ยมันวิเคราะห์หุ้นตัวเดียวกันอะแต่ว่าให้คนนึงให้แบบเฮ้ยตัวนี้น่าจะ35อีกคนบอกให้น่าจะ65ผมเลยเฮ้ย
เออ จริงๆเรา
ตอนนี้ประมาณ40กว่าบาท 45 เขาคิดอะไรกันเนี่ยผมก็สงสัย
น่าจะจับพวกสองคนมาคุยกันนะ ว่าเขาคิดอะไรกันอยู่เราก็สงสัยหลายทีเราคุยนักวิเคราะห์ทั้งหลายแล้วว่าทำไมราคาแต่ละเจ้าไม่เท่ากันนู่นนี่นั่น
คิดอะไรกันเนี่ย
คิดอะไรกันเนี่ยมันเรียนตำราเดียวกันมาเปล่า
คือ ใช่ไหมผิดกันนิดหน่อยโอเคนะผิดกันเยอะขนาดนี้มันดูแปลกไป
เออ อ่าครับ
แล้วเราจะไปตัดสินใจยังไงกันดีอ่ะของมัน 45 บาทอ่ะ
ครับ อ่า
ผมก็ไปดูต่อว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นพอไปไล่อ่านก็เลยเจอว่าตัวนี้เลยครับ หุ้นที่ผมดูเมื่อกี้คือหุ้น DTAC
ดีแท็กโอเค
ไม่ได้บอก DTAC ดีไม่ดีแต่สิ่งที่จะมาบอกคือเฮ้ยต่อ
ดีดิชื่อเขาดี
ดี DTAC ดี
อ่าโอเค
นะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันทำให้มันต่างกันเพราะช่วงนี้มันมีประเด็นอยู่จริงๆมีประเด็นมันพักใหญ่แล้วแหละ
ครับ มาเป็นหลายๆเป็นปีแล้วแหละอ่า
ใช่ว่าเขาจะควบรวมกันแต่ตอนนี้มันก็ตั้งใจจะควบแล้วแหละแต่เรื่องมันก็มาถึง
ผิดไม่ผิดนู่นนี่นั่นอย่างนี้เหรออ่า
กสทช.แล้วว่ามันจะควบได้ไม่ได้อันนี้ผมก็เลยมาให้ดูบทวิเคราะห์ของเราบ้างของเราก็ให้50กว่าบาท
อ่าครับ อ่าก็อยู่ในค่าเฉลี่ยเมื่อกี้มันมีค่าเฉลี่ยอยู่ใช่ไหม
ใช่ๆอยู่ในค่าเฉลี่ยเหมือนกันนะครับอ่ะงั้นเรื่องของเรื่องมันเป็นไงผมเล่าสั้นๆนะผมเชื่อว่าเกือบทุกคนรู้แล้วแหละ
อ่า อ่า
นะครับแต่มันก็มีเรื่องตลกนิดหน่อยเดี๋ยวผมอ่านให้ดูอันนี้คือบทวิเคราะห์ของ
อ่า
UOB นะครับคณะอนุกรรมการ
ครับ
คณะอนุนะอนุกรรมการเนี่ยเขาระบุว่ากสทช.เนี่ย มีอำนาจที่จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติที่จะให้ควบรวมได้ไหม มีอำนาจที่อนุมัติหรือไม่อนุมัติก็ได้
อ่า อ่า
แล้วคณะอนุกรรมการนี้กำลังจะเสนอข้อสรุปนี้ให้คณะกรรมการไม่มีอนุนะของกสทช.เหมือนกัน
อืม อ่า
แล้วพอกสทช.รับมากสทช.ก็คณะกรรมการกสทช.ก็จะพิจารณาอีกที
อ่า
ว่าจะปฏิบัติตามคำแนะนำของอนุกรรมการเมื่อกี้ไหม
อ่า
ว่าตัวเองเนี่ยจะมีอำนาจอนุมัติหรือไม่อนุมัติไหม
อ่า
นี่ยังไม่ได้คิดเรื่องอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะ
อ่า
เขากำลังพิจารณากันว่ามีอำนาจหรือเปล่า
พอถ้า ยังไม่ได้ตัดสิน
ยังไม่ตัดสินเนี่ย
ยังแค่สามารถเข้าร่วมกันได้นะอ่า
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอำนาจอนุมัติหรือเปล่าก็เลยตั้งคณะอนุกรรมการมาพิจารณาให้ว่าตัวเองมีอำนาจไหม
<laughs> ยังไม่รู้ตัว เออคุณมีนะอ่า
และตอนนี้เรากำลังจะพิจารณาว่าอนุกรรมการที่เขาคิดมาเราจะเชื่อเขาหรือเปล่า
เออครับ
โลกมันซับซ้อนครับเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์แต่ละเจ้าเนี่ย
โลกหรือว่าประเทศเรามันซับซ้อน
นักวิเคราะห์ก็เลยแบบเอ้ยก็ตกลงไม่รู้ว่ามันจะรวมได้รวมไม่ได้มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้บทวิเคราะห์แต่ละเจ้าเนี่ยราคามันต่างกันเพราะว่าถ้าเกิดเขารวมได้เนี่ยมันก็คงดีเนาะหมายถึงว่าไอ้สองเจ้ารวมกันพลังมันก็ใหญ่ขึ้นอำนาจต่อรองหรืออะไรมันก็ดีขึ้นกับการรวมไม่ได้มันก็เป็นเคสที่ไม่ค่อยดี
อ่า ครับ อ่า
สมมุตินะมันก็เลยเกิดทางแยกสองทาง
มันก็อาจจะเป็นดีกับบริษัทหนึ่งอีกบริษัทหนึ่ง
สมมุตินะครับก็ 2เล็ก1ใหญ่อะถ้า2เล็กรวมกันกลายเป็นใหญ่แทนอะ
เออ อ่า ครับ
มันก็ดีใช่ไหมมันรวมไม่ได้ไอ้ตัวใหญ่เก่ามันก็ดีไปอะไรเงี้ยนะ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นมันเลยมีทางแยกออกเป็น2ทางผมคงสรุปไม่ได้หรอกครับว่าแล้วสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเพราะนักวิเคราะห์ที่ออกบทวิเคราะห์เขายังเห็นแตกต่างกันเลย
เขาก็ยังไม่รู้เลย
มันก็เลยยังเป็น35กับ65 อยู่เลย
เออเพราะว่าตัวคณะกรรมการก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีอำนาจหรือเปล่าเพราะเรายังสรุปไม่ได้
ใช่ตอนนี้เรายัง แต่ประเด็นคืออย่างนี้แล้วเราจะหาเงินยังไงเอาทางก็คือไอ้เขาจะประกาศผลที่ว่าเนี่ยภายในวันที่10เดือนหน้า
อ่าวันที่10เดือนหน้า
ภายในนะแปลว่าไม่รู้วันไหนอ่ะแต่ภายในวันที่10เดือนหน้า
ครับ อ่า
ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวา แต่เดี๋ยวจะรู้
เออ อาจจะประกาศตอน2 ทุ่มก็ได้วันที่10ตลาดปิดไปแล้ว
สมมุติงั้นเราจะทำยังไงอ่ะที่จะหาเงินโดยที่เราก็ ไม่เลือกทางอ่ะเคยเจอไหมครับแบบเราไม่เลือกทางก็ได้บางที
ครับ
กักอ่ะมันมีวิธีการกักให้ได้ตังค์นะ
กักอ่ะ เคยทำ
พี่เคยกักฮะ
เคยกักเราไม่รู้หุ้นจะขึ้นจะลงแทงกักทั้งคู่เลย อ่า
ก็
short ขาหนึ่ง long ขาหนึ่งบิตคอยอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ขาหนึ่งเสียขาหนึ่ง
ไม่รู้บิตคอยจะขึ้นจะลงก็เอาลอง
นะ
short ไปเลย
ที่พาผมไปบิตคอยน์แล้วนะครับแต่คราวนี้มันถ้าเกิดเราไปลองไป
อ่า
short เนี่ย อันนึงได้อันนึงเสียสุดท้ายบางทีมันก็เจ้าไงมันก็ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรวันนี้ผมเอาเครื่องมือนึงมาผมเชื่อว่าอันนี้เจ๋งและหลายคนอาจจะเคยรู้จักชื่อมันแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณสมบัติมันดีขนาดนี้อ่ะตราสารที่ว่าเป็นยังไงผมให้พี่นึกถึงคูปองใบหนึ่งก่อน
อ่า อ่า ครับ
สมมติคูปองซื้อเบอร์เกอร์อันนี้ผมไปยกรูปเขามานะ สมมุติบอกว่าไอ้เบอร์เกอร์เนี้ยเราเดินไปซื้ออ่ะ15 บาท
อ่า
พูดเป็นบาทแล้วกันนะ
อ่า
เบอร์เกอร์15 บาทราคาตลาดเดินไปซื้อแต่คูปองนี้ซื้อได้10 บาท 9.9 ผมเรียก10แล้วกัน
อืม
งั้นมีคูปองดีถูกไหมฮะถ้าผมเอาคูปองเดินไปผมซื้อได้10
อ่า
บาท
อ่า
แต่ถ้าราคาที่ร้านตอนนี้15ผมใช้คูปองดีกว่า
ใช่
คูปองมีค่าถูกไหมฮะมีค่า
มีค่าอ่าประหยัดลง
ไม่ใช่ ถามว่าคูปองมีค่ากี่บาท
ก็5 บาท
คูปองช่วยให้ประหยัดไป5 บาทถูกปะ
อ่าห้าบาทอ่า
งั้นถ้าผมขายคูปองให้4 บาทมันต้องมีคนมาซื้อจากผมแน่เลย
ซื้อแน่นอน
นะแต่ถ้าผมขายคูปองใบนี้ที่ราคา5 บาท
อ่า
พอดี
แต่ต้องขายคนที่ต้องการใช้นะต้องขายคนที่ใช้
คนเขาอาจจะอยากไหนๆก็ซื้อเล่นๆก็ได้
เออต้องขายคนอยากกินเบอร์เกอร์นะถ้าวันนี้อยากกิน KFC ก็ไม่ได้นะเออไม่มีค่าไม่มีค่าไม่อยากกิน
ใช่ บางคนอยากกินแต่ไม่ได้ นะ ใช่แล้วถ้าผมขาย7
อ่า
บาทจะมีคนซื้อไหม
เออไม่ซื้อหรอกทำไมซื้อให้พี่เรา
มี
มีเหรอ
ก็สมมุติคูปองนี้มันซื้อได้10 บาทแต่เบอร์เกอร์ที่ร้าน15มันเหมือนประหยัด5
อ่า
บาทถูกไหมทุกคนทันผมนะ
อ่า
อันนี้มันจะลึกนิดนึงนะแต่พอเรารู้แล้วเราจะทำตามได้
อ่า
ถ้าผมขาย7 บาทเนี่ย ผมลืมบอกไปคูปองใบนี้มันเขียนข้างหลังว่า วันหมดอายุอะชั่วชีวิต
อืม
งั้นถ้าผมเก็บใบนี้ไว้ซื้อได้10 บาทอะ
เผื่อค่าเงินเฟ้อ
อีก20 ปีตอนผมมีลูกอะผมพาลูกไปซื้อผมจ่าย10
อ่า
บาท ถึงตอนนั้นราคาที่ร้านอาจจะกลายเป็น
อืม
30-40 ก็ได้
อ้าว
ทันไหมฮะเพราะฉะนั้นคนบางครั้งยอมจ่ายเกิน5แม้วันนี้ดูเหมือนไม่คุ้มไอ้ส่วนที่7
อืม
บาทไอ้2 บาทที่จ่ายเกินนี้เขาเรียกพรีเมียม
อ่า
โอเคไหมฮะ
แต่คนไม่ซื้อพี่ไม่ซื้อคนก็
ถ้าพี่จะแล้วแต่พี่นะพี่นะแต่บางคนอาจจะซื้อเก็บโอเคนะครับเพราะฉะนั้นราคาคูปองที่มันช่วยประหยัด5
<laughs> เป็นเรื่องของอนาคตอ่า อ่า
บาทไม่ได้หมายความว่ามันจะมีค่าแค่5 บาท
ครับ
มันขายเกินเสมอในตลาดหุ้นนะขายเกินเสมอซึ่งคูปองนี้เราเรียกกันว่า
อืม
call option หรือ DW ที่เรารู้จักกันนั่นแหละ
อ๋อที่มาขายกันคือเรียกว่าค่าพรีเมียม
ไอ้ DW ที่เราซื้อกันเนี่ยมันคล้ายๆลักษณะนี้เลยเอาละงั้นพอเราเข้าใจคอนเซ็ปต์ของมันแล้วนะครับ
อ่า
เราก็จะมาให้ดูลักษณะของราคามัน
ครับ
เอาใหม่นะครับอีกทีนะสมมุติว่าไอ้คูปองนี้ซื้อได้10 บาทนะซื้อขายกันอยู่7
ครับ
บาทนะครับมีสิทธิ์ซื้อเบอร์เกอร์10 บาท
ครับ
ถามว่าถ้าวันนี้เบอร์เกอร์ขึ้นเป็น20พี่ว่าคูปองนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นคูปองมันจะไม่ใช่7แล้วนะราคามันจะขึ้นถูกไหม
อา ดีขึ้น อา มันจะขึ้นขยับตาม
แต่ถ้าเบอร์เกอร์ขึ้นไป30คูปองก็ยิ่งขึ้นแต่คำถามคือแล้วถ้าเบอร์เกอร์ลดเหลือ8
อา
บาท
เจ๊งดิ
คูปองนี้ราคาก็จะตก
อา ตกอา
แต่มันไม่ได้ตกเหลือศูนย์เพราะมันใช้ได้ชั่วชีวิต
อา
นึกออกไหมฮะ
เขาเรียกว่า time value ยังมี time value
มันยังมี time value อยู่โอ้พี่ภาษาอังกฤษมาเลยนะเนี่ยพี่จบนอกป่ะครับ
อา ใช่ไหม เออ ไม่ จบนอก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 บ้านนอกเขตเทศบาล
นอกเขตเทศบาล <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันคือเขาเรียกว่า time value ลักษณะเด่นของ time value ก็คือว่าเวลาขึ้นเมื่อกี้ที่เราคุยกันมันขึ้นปู๊ดตามราคาแม่แต่ไอ้ตอนลงอ่ะ
อา
มันลงช้ากว่าเพราะมันยังมีเรื่องของ
อืม
time value ค้ำคออยู่ผมให้ดูรูปนี้ผมยกตัวอย่างนะติดต่างคูปองใบนี้
อา
มีสิทธิ์ซื้อเบอร์เกอร์หรือไอ้หุ้น DTAC หรืออะไรก็ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ราคา50
อา
exercise price คือ50สีน้ำเงินแต่ไอ้ของตอนนี้ 45ไม่คุ้มหรอกคูปองนี้ซื้อ50 แต่ของ45มันไม่คุ้มแต่มันยังมีอายุไง
อืม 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 อามีอยู่
มีอายุเพราะฉะนั้นมันก็มีสิทธิ์คุ้มสักวันหนึ่งไหม
อา
ใบนี้เขาก็เลยซื้อกัน3 บาทผมยกตัวอย่างซื้อกัน3 บาท
เออเหมือนสงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารอา
ใช่ก็ซื้อเก็บไว้เผื่อฟลุกไงเหมือนซื้อหวยอ่ะ
หรือเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวฟุกอา
มันยังไม่ถูกวันนี้แต่มันมีลุ้นไง
อีก1 ชั่วโมงก็ยังมีค่าอยู่ใช่ไหมลอตเตอรี่หวยลอตเตอรี่ยังไม่ออก
อ่ะ ใช่ ถูก
เราซื้อมา100มันก็ยังมีค่า100อยู่
ใช่แต่อย่าหมดอายุนะ
แต่หมายถึงว่าถ้าหลัง4 โมงครึ่งไปจบเลย
เพราะฉะนั้นถ้านะวันนี้มันมีค่า3 บาทอยากให้ดูกราฟนี้ครับดูเส้นสีส้มนะ ถ้าวันนี้หุ้น45 บาทใบนี้ยังไม่คุ้ม
ครับ
ใบนี้อยู่ที่3 บาทแต่ถ้าวันดีคืนดีครับราคาหุ้นขึ้นเป็น50ใบนี้จะเริ่มเกือบจะคุ้มแล้วเห็นไหม
อา
งั้นราคาหุ้นราคาของคูปองใบนี้ผมเรียกเขาว่าคูปองแล้วกันนะฟังง่ายดีมีคูปองกับมีหุ้นนะถ้าหุ้นขึ้นไป50คูปองราคาก็จะขึ้นตามเส้นสีส้ม
อืม
แต่ถ้าหุ้นลงจาก45มา40คูปองราคาก็จะลงแต่สังเกตเส้นสีส้มไหมครับเวลาขึ้นกับลงเนี่ยระยะมันไม่เท่ากัน
ครับ อืม
เห็นไหมฮะพอหุ้นขึ้น5กับลง5หุ้นน่ะเท่ากันนะขึ้น5 ลง5เท่ากันแต่ไอ้คูปองอ่ะตอนขึ้นเป็นสีเขียวเห็นไหมไกลเลยตอนลงเป็นสีแดง
อื ม อา อืม มันจะขึ้นจะต้องร้องขอชีวิต
หรืออย่างน้อยมันขึ้นมากกว่าไอ้ที่ลงอ่ะ
ครับ
โอเคไหมฮะงั้นจุดเด่นของใบนี้ที่ผมอยากจะเอามาเล่าวันนี้ที่อยากจะให้ไปลองไปพิจารณาเป็นทางเลือกก็คือว่าถ้าเราลงทุนโดยเราไม่รู้หรอกมันจะขึ้นหรือลง
ครับ
แต่ถ้ามันถูกทางมันไปไกล
ครับ อา
แต่ถ้าผิดทางมันลงน้อย
อา
เฮ้ยมันได้เปรียบนะ
วันนี้ วันนี้กึ่งๆจะชวน bet แล้วเนี่ย
อะไรนะ
วันนี้กึ่งๆจะชวน
ไม่ bet ไม่ bet
ไม่ bet นะ
ไม่ bet ถ้า bet คือพนัน
bet คือ zero
bet คือการพนันว่าเอ้ยเราจะแทงขึ้น
อา
ถ้าผิดเราขาดทุนนิดนึงถ้าถูกเรากำไร
อา อา
แล้วถ้ามันผิดมันก็ขาดทุนอยู่ดีไม่เอาผมไม่ให้ขาดทุนผมไม่ชอบขาดทุน
อา โอเค
มันมีใบแบบนี้2ตัว เขาเรียก call กับ
อืม
put ไอใบโค้งๆเนี่ยมันมี2แบบเขาเรียก call กับ put ถ้าเราไปดู DW เนี่ยไอที่ ชื่อยาวๆอ่ะกลางชื่อมันจะมีตัว
มันจะมีตัว
C กับตัว P
P ครับ
ไอที่เราคุยกันเมื่อกี้ไอเรื่องคูปองมันคือตัว C
ครับ
มันมีอีกแบบนึงคือตัว P คือยิ่งลงยิ่งได้
อ่า
มันก็เลยเป็นกราฟสลับกัน2รูปอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ครับรูปทางขวาที่เราคุยเมื่อกี้คือตัว C แต่รูปทางซ้ายคือตัว
อืม
P คือ put
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเอามาเสนอวันนี้คือสมมุติถ้าเราซื้อมันทั้งคู่เลย ซื้อ 2ใบ
อ่า คนก็จะบอกว่าซื้อทำไมไม่ได้ไม่เสีย
งั้นลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
สมมุติผมซื้อ2ใบนะครับตอนนี้ราคาของ45 ผมซื้อมา2ใบ
ครับ
นะครับปรากฏว่าหุ้นมันขึ้น
ครับ
ไอ้ใบคูปองไอ้ใบคอมันขึ้นเห็นไหมฮะ
กำไรแน่
กำไรแน่เป็นสีเขียวเห็นไหมอันนี้คือลูกศรสีเขียวนะที่ขึ้นผมก็จะได้แนวตั้งนะราคาก็จะขึ้นมา
ๆครับ
แต่ใบพุทที่ผมซื้อไว้มันจะขาดทุนแต่อย่างที่ว่าเมื่อกี้ไงกำไรเยอะขาดทุนน้อย
อ่า อ่า
หักล้างกันผมกำไร
อ่า
งั้นถ้าเกิดข่าวออกมาบอกเฮ้ยควบรวมได้จริง
ไอตัวคอตัวซีเนี่ยขึ้นเลย
ขึ้นปี๊ดพุทตก
อ่าตกแต่ก็ยังมี
แต่ไอ้ปี๊ด ใหญ่กว่า
มี มีความ value อยู่
ผมกำไร
อ่า
ถูกผมกำไรกลับกันถ้าประกาศออกมา ควบรวมไม่ได้ผิด
ไอ้ขาพูดก็
ร่วงเลยหุ้นร่วงถ้าหุ้นร่วงขาพุทก็จะเป็นแบบนี้แทนสีเขียวขึ้นเห็นไหม
หุ้นร่วง ครับ
แต่ขาคอก็จะลงแต่จะลงน้อยกว่า รวมแล้วก็กำไรอยู่ดี
อ่า กำไรชัวร์นะ
พูดง่ายนับจากนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าตลาดจะขึ้น นะครับผลจะออกมาเป็นไงไม่รู้ว่าทางซ้ายหรือทางขวา
อ่า
เราคาดหวังว่าไอ้ตัวที่ถูกอ่ะมันจะขึ้นแรงตาม curve ของรูปนี้แต่ตัวที่ผิดมันจะลงช้าอันนี้ผมลักษณะเลือกเขาเรียก
อ่า
เลือกตัวที่ out of money นะ
ครับ
ส่วนเดี๋ยวใครสนใจเนี่ยไปดูลึกๆอีกทีนะมันต้องเลือกตัว exercise ด้วยอันนี้ผมยกตัวอย่างคือตัวที่เป็น out of money
อ่า
อ่ะแล้วถ้าอยากสนใจเทคนิคแบบนี้
ครับ
จะไปค้นหามันที่ไหนดีนะแล้วจะไปซื้อตัวไหนดีจริงๆถ้าผมให้ดูกราฟย้อนหลัง3ตัว DTAC 2 แล้วก็ AIS เนี่ย Advance เนี่ยจะเห็นว่าไอ้ตอนหลังเนี่ย
Advance ครับ
DTAC กับ True เนี่ยมันไปด้วยกันละ
อ่า
แทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาครับเราอาจจะซื้อ DTAC Call DTAC
แล้วก็ put to
Put ตัว Put True หรือ Call True Put DTAC หรือจะ Call DTAC Put DTAC กันได้ทั้งนั้นอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ให้มันมี2ขา และใกล้กันด้วยนะไม่ใช่ซื้อตัว100,000อีกตัว5,000
อืม ต้องมูลค่าที่เท่ากัน
ให้มันใกล้เคียงกันหน่อยอ่ะอย่างเงี้ยต้องไปดูรายละเอียดแล้วรายละเอียดไปดูที่ไหนครับเข้าเว็บไซต์เลย
อ่า ครับ
นะครับเว็บไซต์มันจะมีให้ search นะครับว่าตัวสินค้าตรงเนี้ย เขาเรียกว่า DW
ครับ
เข้าไป search ดูเลยครับว่า DW ที่เป็นชื่อ DTAC ชื่อ True เนี่ยแล้วเป็นตัว call กับตัว put เนี่ยมีตัวไหนบ้างลองเข้าไปดูรายละเอียด
ครับ
เอานะครับอย่างที่ผมว่านะลักษณะที่น่าสนใจคือตัว out of money
อืม
นะครับแล้วก็ยังไม่หมดอายุนะยังไม่หมดอายุ
อ่า ถ้าหาตัวอินได้ก็ดี
ชา ไม่น่าดีไม่ดีเน้นตัว
ไม่ดีเหรอ
out นะครับ
เพราะไม่มีตัวอินเลยนะที่ดู
การก็ดีครับนะมีแต่ ข้อควรระวังข้อควรระวังก็คือว่าอย่างที่พี่อ๋อพูดเมื่อกี้เรื่อง time value ถ้าเส้นที่เราคุยกันมาทั้งหมดคือเส้นโค้งๆข้างบน
ครับ
ที่ทำให้เราได้เปรียบแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คูปองใบนี้หมดอายุ
อืม
ราคาของเส้นโค้งๆมันเหมือนลูกโป่งที่เป่าลมอยู่ครับเส้นโค้งๆนั้นมันจะค่อยๆแฟบลงมาหาเส้นประข้างล่าง
อ่า
พูดง่ายๆคือถ้ามันหมดอายุแล้วมันยังเอาอยู่มันเป็นศูนย์เลยนะ
มันคือศูนย์
มันเป็นศูนย์เลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นการเก็งกำไรในช่วงสั้นๆ
สั้นๆวันแค่วันที่ 10
เพราะว่าเขาใช่เพราะเขาจะประกาศผลก่อนวันที่10 ไง
10หรือ 11 อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณไปซื้ออย่างเงี้ยแล้วก็ถือไป3เดือนเจ๊งทั้งคู่นะครับมันจะแฟบลงทั้งคู่แล้วเราขาดทุนทั้งสองขา
ครับ พอเจอทำมาลูกกิน
เพราะ time value มันจะหายนะอายุมันน้อยลงไง
ครับ
โอเคนะฮะถ้าใครสนใจลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเงินหามายากเพราะฉะนั้นเวลาลงทุนต้องวางแผนดีๆเครื่องมือช่วยมีเยอะครับ
ครับ ครับ ให้มันหายยากๆหน่อยจะหายง่ายเกิน
อะไรนะครับ
ให้มันหายยากๆหน่อยเงินนะ
ให้มันได้อย่าให้มันหายง่ายอย่างเงี้ยมัน ไม่หมดตัว
แต่ DW นี่มันก็หายง่ายนะแต่ว่าเราหมายถึงเราซื้อทั้งสองขามันอาจจะ square กันหายก็หายนิดหน่อย
นะ ถ้าเราใช้เก็งกำ ใช่ครับ เพราะดีถ้าเราใช้เก็งกำไรเป็นแบบทิศทางแบบซื้อขาเดียวเนี่ย
อันนี้เราไม่แนะนำให้การถือ
คุณโดน time value ด้วย
DW ยาวอยู่แล้วเราแค่มันมีประเด็นมาเราก็เลยเสนอไอเดีย
ใช่ใช่ใช่ กลยุทธ์พวกนี้นี่ต่างชาติเขาก็ใช้นะคือเวลาที่มันจะมีเหตุการณ์สำคัญที่เรารู้แน่ๆว่าราคามันจะวิ่งแรงแต่เราไม่รู้ว่าขึ้นหรือลง
ครับ ครับ
การซื้อทั้งสองขาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า straddle
อ่า
มันเป็นกลยุทธ์นะมีพูดภาษาอังกฤษได้น่าเชื่อถือหน่อย
อ่า อ่า มันก็ขาดทุนจำกัดแหละ
ขาดทุนจำกัดแต่ว่าลักษณะของเส้น curve เนี่ยมันได้เปรียบเวลาขึ้นกับลงนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ฝากเรื่องที่มันลึกๆหน่อยถ้าใครฟังตอนนี้แล้วอยากทำตามหรือยังงงๆฟังอีกรอบก็ได้
เปิดฟังอีกรอบหนึ่ง
ฟังอีกรอบก็ได้หรือว่าถ้าสงสัยก็ถาม
แล้วก็
marketing
ถ้าจะสนใจก็ต้องซื้อก่อน
ซื้อก่อนอะไรครับ
อ่า ก่อนที่ประกาศใช่ไหม
ก่อนที่ประกาศใช่เขาจะประกาศก่อนวันที่10นะหลังวันที่10แล้วไม่เกี่ยวนะ
อ่า แล้วเปิดตารางราคาดูให้ดีๆว่ากี่วันมันจะลงเท่าไหร่อะไรยังไงครับควบคู่กันเพื่อเราจะได้ประหยัด
ใช่ใช่ใช่ ดีที่สุดคือซื้อให้น้อยวันที่สุดนะครับยิ่งเราถือเราจะโดน
ครับ
time value
ทำ BK
ครับผมถ้า time decay ตัว time value มันจะลดลง
ตัวทำ BK ถ้าเป็น DW เขาเรียกทำ BK ใช่ไหมให้จะลดลงเรื่อยๆครับ
ครับผม ถูกต้อง ไม่เหมือนพูดเอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้
ครับก็พบกันใหม่ศุกร์หน้า
ครับเดี๋ยวจะหาเทคนิคดีๆมาฝากอีก
ไม่ใช่วันหยุดใช่ไหมศุกร์หน้าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เห็นเดือนหน้าประกาศวันหยุดซะเยอะเลย
จริงเหรอไม่ดีเลยเนาะไม่อยากหยุดเลยเสียโอกาสทำกำไร
อ่า เนาะ อยากทำงานขยันอยากไปทำงานทุกวันเลย
ครับทำงานที่เรารักกันครับ
ครับ ครับผม
ไปดีกว่า
ครับครับ
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ